นี่นะฮะเหมือนภูเขาไฟเลยครับ ตอนนี้นะครับเป็นงานเชื่อมทางรถไฟนะครับแบบเทอร์มิตนะครับ การเชื่อมทางรถไฟแบบเทอร์มิตนะครับเราจะเห็นมีปล่องทางด้านซ้ายนะครับคล้ายๆปล่องภูเขาไฟนะครับ ตัวนี้จะทำการเทเศษเหล็กลงไปนะครับแล้วก็มีสารที่สำหรับประสานนะครับ เทลงไปพร้อมกับขี้เหล็กนะครับแล้วก็จะมีท่อไหลลงมาบริเวณจุดที่มีไฟนะครับตัวนี้จะเป็น เป็นแก๊สนะครับในการเผาครับ ใช้แก๊สในการเผานะครับเมื่อขี้เหล็กไหลลงมาพร้อมกับสารเคมีแล้วเนี่ยก็จะทำการถูกหลอมด้วยความร้อนนะครับ งานนี้นะครับเป็นงานที่ใช้เฉพาะบริเวณจุดประแจนะครับ เมื่อทำการตัดทางรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะทำการเชื่อม เพื่อนๆอาจสงสัยว่าทำไมไม่ใช้รถเชื่อมแบบไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับเป็นเพราะว่าเครื่องไม่สามารถเข้ามาประกบช่วงที่เป็นประแจได้นะครับเพราะว่ามีรางรถไฟนะครับที่เกะกะอยู่ด้านในนะครับเครื่องจะประกบคล้ายๆแซนด์วิชนะครับถ้ามีรางเข้ามาเกะกะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ใช้สำหรับไว้เชื่อมทางตรงอย่างเดียวนะครับ แต่การเชื่อมแบบเทอร์มิตเนี่ยก็คือการเชื่อมช่วยป้องกันนี่ฮะเดี๋ยวเมื่อความร้อนได้ที่แล้วเนี่ยจะจุดปล่องภูเขาไฟนะครับในการเป่าขี้เหล็กลงไปนะฮะนี่นะฮะเหมือนภูเขาไฟเลยครับเดี๋ยวขี้เหล็กจะไหลลงไปเชื่อมประสานด้านล่างนะครับ นี่นะฮะที่เรามองด้านล่างนั่นคือขี้เหล็กเหมือนการหล่อเห็นไหมฮะความร้อนเหล็กไหลลงมาเต็มรอยต่อเลยครับ ถ้าใครเคยไปหล่อพระพุทธรูปนะฮะคล้ายๆกันนี่นะครับยกไปแล้วไปจุดต่อไปนะ ตัวแท่นจะทำการประกอบไว้เลยนะฮะ แล้วก็ยกตัวเตา ตัวเตานี้จะเป็นตัวหลอม หลอมเหล็กนะฮะ เศษเหล็กเมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะทำการไหลลงไปนะครับ บริเวณรอยต่อ นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการแกะแบบออกนะครับ แล้วก็จะมี ขี้เหล็กนะครับ ที่อยู่บริเวณรอยต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทำการเจียสันรางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ก็คือการเชื่อมแบบเทอร์มิตนะครับ ที่ใช้เฉพาะ บริเวณจุดประแจนะครับ ตรงนี้จะเป็นประแจหมายเลขหกนะครับ ในย่านของ สถานีบ้านโป่งนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นการ ย้าย ปล่องภูเขาไฟไปนะฮะ การเชื่อมแบบเทอร์มิตนะฮะ ตรงนี้ก็รอการ รอที่จะแกะแบบออกนะครับ เมื่อ เหล็กอยู่ตัวแล้วนะครับ ก็แกะแบบออกนะครับ เนี่ยฮะ เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็ แกะแบบออกนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องที่สำหรับเฉือนรอยเชื่อมที่ส่วนเกินออกนะครับ ก่อนที่จะมีขั้นตอนการ เจียสันรางต่อไปนะครับ นี่เป็นเครื่องที่สำหรับ เฉือน แต่ต้องทำตอนที่เหล็กยังแดงอยู่นะครับ ยังเหล็กยังมีความร้อนอยู่ก็ ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ในการ คล้ายๆแม่แรงนะครับ อัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เฉือน ขี้เหล็กฮะ เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นะจะแตะขี้เหล็กออก ต้องทำตอนมันร้อนใช่ไหมครับ ขั้นตอนนี้ต้องทำตอนที่เหล็กยังร้อนอยู่นะครับ เนี่ยฮะ งัดออกเลยนะครับ
หลังหลังจากเทประมาณ
อ๋อ ตอนนี้หลังจากที่มีการหล่อประมาณสัก สี่ห้า นาทีนะครับ เราต้องรีบทำการใช้เครื่องอัดนะครับ หรือว่าทางเจ้าหน้าที่จะเรียกว่าเป็นเครื่องตัดขี้เหล็กนะครับ ออก แล้วก็จะเหลือ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานขั้นตอนต่อไปก็คืองานเจียสันรางนะครับ ที่แอดเคยเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อแบบเทอร์มิตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานเจียสันรางนะครับ ที่แอดเคยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วบ้างนะครับ บางคนก็เคยเห็นแล้ว นี่คือการเชื่อมแบบเทอร์มิตนะครับ แบบสมบูรณ์เลยนะครับ ก็ถือว่าสุดยอด มันจะทำช่วง ประแจนะฮะ ช่วงรอยต่อประแจกับหัวตะเข้นะครับ เพราะตัวนี้ไอ้เครื่องเชื่อมแบบไฮดรอลิกไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถประกบแบบแซนด์วิชได้นะครับ ไฮดรอลิกไฟฟ้าที่ใช้เครื่องไอ้ตัวเจ้า แอล เก้าพัน นะครับ ที่เป็น Ford แอล เก้าพัน น่ะ มันจะประกบแบบแซนด์วิชนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมีรางเกะกะ มันไม่สามารถประกบได้นะฮะ ก็เลยต้องใช้เชื่อมแบบเทอร์มิตแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ